สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักไก่ป่า มื้อนี้เอาเป็น แห้วจิกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอุปกรณ์เฮาครับผมว่ามีอิหยังเนี่ย ครับพี่น้องอุปกรณ์เฮาก็จะเป็นไม้คือเก่าครับคลิปนี้ มาจะพาก่อนพี่น้อง พาเป็นสี่เหลี่ยม เห็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผม จากนั้นก็จะใช้มีดปลายแหลมพี่น้องเจาะ นี่ครับ โอ้ใส่แว่นก่อนพี่น้อง บ่เห็นหู มันจะเจาะอันเป็นรูแบบนี้ครับผม เราก็จะหาไม้ ที่แกวานพอดีกับรูนี่ครับผม ยังฟิตหน่อยนึงเดี๋ยวเราแต่งจักหน่อยครับผม เราจะเหลาแต่งแบบนี้แล้วก็มา สวมเข้าในรูลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ พอดีเลยครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็จะ บักนี่พี่น้อง บักให้มันเป็นหลุม เพื่อไว้ใส่กับก้นไก่นั่นครับผม แห้วตัวนี้ต้องเป็นแห้วคันครับผม มีคันแล้วก็มีเหยื่อ นี่ครับ จะเป็นหลุมแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมา กะระยะเบิ่งพี่น้อง ประมาณนี้ ก็จะเจาะคือกันพี่น้อง เจาะเป็นหลุมไว้ตะขัดครับผม ขออนุญาตเจาะแป๊บนึงครับผม ครับ เจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นะครับผม นะครับ ตรงนี้เอาไว้ถ้าใส่เหยื่อครับผมพี่น้อง ใส่เหยื่อบ่ว่าสิเป็นพวกหนอนพวกอิหยังเนี่ยครับผม เป็นด้วง ใส่ด้วง ไก่ป่าเนี่ยเขาจะมักครับผม พวกไก่ป่า พวก นกกระปูด พวกนกไก่ นกหยังก่อนล่ะ นกกาเหว่านกหยังเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าจะใส่หนอน ใส่เป็นตัวหนอน ใส่เป็นด้วง แล้วมาประกอบลองเบิ่งครับผม นี่ครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ เดี๋ยวมาเฮ็ดกลไกมันบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะเราเป็น ไม้คัดครับผม ครับบ้านผมเอิ้นไม้ได้ขั้นเก็ดเนาะครับเนาะ ไม้คัดไม้กลไก นะครับ เราก็มากะระยะเบิ่ง ประมาณนี้ เราก็ตัดเพื่อๆไว้ก่อนครับผม ยาวบ่เป็นหยังถ้าสั้นครับ ได้เฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง เราจะบากตรงกลางนี่ครับผม ตรงกลางนี่ไว้ถ้าผูกเชือก นะครับ มื้อนี้ใส่เชือกเราจะใส่เป็น PE สีเขียวเส้นสีใหญ่ๆจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งถนัดถนัดครับผม มาเฮ็ดบ่วงกันก่อนพี่น้อง ดักไก่ป่า รับประกันได้ผล 100% พี่น้อง นี่ครับ ตัดเสียกแป๊บนึงครับผม บ่วงจิกนี่บ่ต้องเฮ็ดบ่วงใหญ่พี่น้อง บ่วงประมาณ เนี่ยครับผม ส่ำนี้ก็ได้ละ ประมาณฝ่ามือนี่แหละพี่น้อง บ่วงมัน บ่ต้องใหญ่ครับ พอได้บ่วงตามที่เราต้องการแล้วเราก็มาผูก บ่วงตัวนี้ครับ ทับกับ ใส่กลไกพี่น้อง นี่ครับ ดึงให้แน่นเลยครับบัดนี้ แล้วก็มาดักลองเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ แสดงว่าไม้นี่เฮายังยาวอยู่ ตัดออกอีกจักหน่อยครับผม ตัดแล้วพี่น้อง ตัดออกหน่อยนึงแล้วครับผม ใส่เบิ่ง โอ้ย พอดีปานนี้ครับ พอดี นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เวลาเฮาใส่ เฮาก็เอาบ่วงวางไว้ข้างบนนี่ครับผม เวลาไก่เขาเห็นหนอนเห็นด้วงที่เฮาใส่ไว้ มันก็จะมาจิกนี่ครับ กลไกตัวนี้ก็จะหลุด เชือกปลายเชือกเฮาก็จะผูกกับคันไว้ครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บ่วงดักไก่ป่าเฮา กลไกง่ายๆ ครับพี่น้อง เวลาเขามาจิก กลไกก็จะทำงานแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะหลุดพี่น้อง หลุด หลุดก็จะมีปลายเชือกนี้ก็จะผูกกับคันไว้ครับผม คันไว้แบบนี้ พอเขาจิกปุ๊บ มันก็จะหลุด มันก็จะดีดขึ้นข้างบน บ่วงก็จะฮัดคอครับผม อ่ะ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุกูสุคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ